สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง FC บ้าน AB ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง
ไหน ไหน อุ้ย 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 ไหน ไหน พี่หล่อไหม เอาอะ พี่หล่อไหม พี่หล่อไหมครับ หล่อไหมครับ มาไหม เออ <laughs> หล่อไหม เออ พี่หล่อไหม น้องเพชรว่ะ หล่อไหม เป่าผมก็บ่ทันได้เป่าเนี่ย หลานญาติเอาของเป่าไป ผมข่อยเสีย ข่อยเลยเอาบอดแคร์มาใส่นี่ เออ อะไรล่ะลูก หือ หือ แชร์ให้แล้วจ้า ขอบคุณค่ะ หลานๆ ที่รัก นี่ อันนี้ใครคะ สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะสวยจ้า เอานี่เนอะ สวัสดีค่ะหรือยังลูก สวัสดีค่ะ จ้า เปิด เอา เดี๋ยวเอากุญแจให้ตาก่อน เดี๋ยวยายกุญแจให้ตา จ้า เดี๋ยวยาย จ้า เปิดกัน เปิดรถให้ตา ตา ตาจะเอาของ ตาจะเอาของ ตอนนี้เวลา 3 โมงครึ่ง 3 โมงครึ่งหนูค่อยนอน แต่ว่าตาสิหลับแล้วล่ะ ตาได้ยับแบบยามาคุ้ม ตา ตา ตาจ๋า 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 ตา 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 ตากลับบ้านแล้วนู่น ตาไปแล้วนู่น ฝนรินตลอดเลยพี่น้อง ฝนรินหมดมื้อเลย เออ มา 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 จ้า มีใครง่วงหรือยัง มาหวีผมให้ยายก่อนมา แต่งตัวให้ยายหน่อยอะ แต่งตัวให้ยาย ข้างหลังนี่ อ่ะ เออ เฮ็ดแฮงแท้ เออ <laughs> โอ้ย ช่างร้านนี่มาเฮ็ดแฮงแท้ เฮ้ย โว้ย ช่างเพชรติเหรอนี่ เออ เอาใส่เลยลูก ใส่ ให้ยายใส่ให้ โอ้ย ใส่คอจังเลย แล้วก็ใส่อย่างนี้ไง นี่ เออ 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 นี่ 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 เออ เออ โอ้ ติงลิง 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 ติง ลิงตกสางหางสั้นกิ่งลิง นั่นไง โอ้ หนู หนูใส่ เอ๊ะ น้องเพชรใส่แล้ว พี่พลอยใส่ยัง แอะ เอาอะไรน่ะ กินอะไรอยู่ในปาก เอาออกมา เอาออกมา เฮ้ย เฮ้ย อยู่ในปาก เอาออกมาซะดีๆ เอาออกมาคนสวย คนสวย เอาอะไรออกมา ออกมาก่อน ยายทาแป้งก่อน ยายบ่ทันได้ทาแป้งเลย อาบน้ำ ก็อาบน้ำแล้วนี่ ฮะ ทาแป้งให้แน่ เอาทาแป้งให้ยายเลย ทาแป้งให้แน่ เอาทา ทา เอาทาแป้งให้ยายแน่ เอาลูบ ลูบก่อน ลูบมือก่อน เอามือลูบ ลูบ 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 แล้วก็ทาค่ะ แก้มอยู่ไหน โอ้ย เอ้ย ทาแก้มน้อง อ่ะ ไอ้หล่า ไอ้หล่าทาไหม อ่ะ น้องเพชรทาไหม เพชรทาไหมลูก อ่ะ อึ๊บ อึ๊บ อ้าว ได้แล้วนะ หนูเอามือข้างนี้มาลูบกัน อ่ะ ลูบ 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 แล้วหนูก็ทาแก้มหนูไง ทาแก้ม โอเค เออ ทากัน ทาค่อยๆ อย่าทาแฮง หญิงเพชรน่ะ ทาค่อยๆ อ่ะ หญิง อ่ะ ทากัน เอา ทา ทา เออ เออ โอ้ย ใครทาใหญ่ ใครทาใหญ่ โอ้ ทาดิ โอ้ย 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 เห็นไหมเนี่ย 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 เออ เจ้า ติ้ง เออ เออ เพิ่นฟ้อน โอ้ ตีลิงติง ตีลิลิงลิง ตีลิลิง ตีละลิงลิง ตีลิลิง เออ จ้า บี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  กระเป๋า กระเป๋าใส่ลูก กระเป๋า กระเป๋า ตีละลิงลิง ตีลิงติง ติงลิงติงลิง ติงลิงติง ลิงตกสางหางสั้นกิ่งลิง ตั๊กแตนโยงโยก กบร้องกระโดดไปมา ท้องไร่ท้องนาของกินมากมาย อบ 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 เออ อบ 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 มีเด็กน้อยอยู่สองคนนะคะ ให้หวีผม มากินแกงเห็ดละโงกแล้วจ้าพี่น้อง เมื่อวานนี่พ่อเล่ไป ลาวไปได้มาไสบุ มาจากตลาด มันเป็นถุงต้มแล้วไหม เจ้าต้มแล้ว แล้วเสียมาแกง ซื้อมาถุงละเท่าไหร่บุ 200 พะนั้นแล้ววะ อันว่าซื้อมาย่านเมียด่า <laughs> เราเมียบ้านเมื่อวาน มื้อนี้ลาวก็เมียอีกแล้วนะ สิไปเฮ็ดอันปู อันไว้เมด เราเอาเทดิน เทหิน เทปูนเนี่ย ทางเข้าบ้านก่อนนะจ๊ะ สวัสดี 2,590 ท่านค่ะ สวัสดี 2,624 ท่านค่ะ แต่งตัวไปไหนคะ เนาะ คนสวย บ่ได้แต่งไปไสค่ะ พากันแต่งอยู่บ้านเด้ <laughs> อากาศมันครึ้ม อากาศมันครึ้มก็เลยพากันอาบน้ำ แต่งตัว ใส่ชุดสีแดง เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันใกล้เคียง ใส่เลย ใส่เลยนะคะ ให้ยายบีแกงให้อยู่ แกงเห็ดละโงก ซดน้ำโกโก้ ใส่ผักออบแอบ ตึงดึงตึงอะดึงดึงตึง ตึงดึงตึงอะดึงดึงตึง <laughs> ท่าอะไรอีก ตึงดึงอ้าย ดึงดึงตึงอะดึงดึงตึง ตึงดึงตึงอะดึงดึงตึง โอ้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  ให้ผมแห้งก่อนเนาะ ยืมใส่ได้เลยจ้า ยืมใส่ได้เลยจ้า ยำหยังจ้านั่น ยำหยังยัวๆ มันก็น่ะ แอะกันน่ะ พากันเล่นแต่ลูกโป่ง หุ่นย้ายย่านเท่านั้น พากันลูกโป่งมาใส่ย้ายดิ โอ้ โป่ง เอิ้นกัน เอิ้นลูกโป่งกัน ลูกโป่ง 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 มาหอมแก้มหน่อยพี่น้อง มึงได้มาหอมมึงได้นี่ มาหอมแก้มมึง ลูกโป่ง ลูกโป่ง โอ้ ลูกโป่ง โป่ง ไหวทุกคนเจ็บ สุกแล้วมากินเลย สุกแล้วมากินเลย ลูกโป่ง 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 ตึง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 เนี่ยเคี้ยวยังอยู่ หม่ำยังอยู่ลูก น้องเพชรหยำยัง อ้าปากลูก อ้าปากให้ยายมันก่อน อ้าว อ้าว พุ่น จ๊ะเอ๋ไป จ๊ะเอ๋ไปน่ะ เฮ้ย อย่าจับ อย่าจับ บ่ต้องจับ ให้จ้า ให้หวัดดีจ้า บ่ให้จ้า มันจับ จับ จับปึ๊บ อย่าจับ จับปี้ จับปี้ อุ้ย ไหนล่ะ แป้ง แป้งอยู่ไหนล่ะ ก็มีนั่น นั่น นั่น นี่ <laughs> ขอบคุณดาว 10 ดวงค่ะ ขอบคุณก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดาว 10 ดวงด้วย นั่น หนูไม่เห็นแก้มหนูก็มีนั่น นอนไม่หลับตี 4 อ๋อ จากนอร์เวย์ โอ้ อย่า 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 โอ้ย โอ้ย ถิ่มของข่อยอีกต่างหาก โอ้ย น้องเพชรบ่ธรรมดาดิพี่น้อง ใช่แล้วบัดนี้ แล่นลึดๆ น้องเพชรนี่ไวพร้อม เออ เขาทาแป้งให้ข่อยโลด กด เออ เดี๋ยวยายกดให้นะ น้อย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  มา เอา เอ๊ะ นะ ไหนคนไหน คนไหนอยู่ไหนเนาะนี่ สวัสดี สวัสดีค่ะ คุณยายแชร์ให้แล้ว ขอบคุณค่ะ เขาเข้าไปเอาของไม่ได้
ฮะ
เขาเข้าไปเอาของไม่ได้ ก็ต้องเอาออกมาให้เขาเหมือนเดิม ใช่
มากินข้าว
มากินข้าวพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย มากินข้าวเด้อ
แกงเห็ดละโงก ซดน้ำโกกโกก
ซดน้ำโกกโกก
ผักออบแอบ ใส่เบิดบ่
ใส่หมด
ถุงหนึ่งไม่ใช่มีเด้
แม่น อันไหน ผักออบแอบ
บ่นี่มันทั้งหมด
บ่ อยู่พุ่นมีอยู่
ยังอยู่เด้
ไว้อยู่ มัมมัม แซ่บบ่
จางไปหน่อย จางบ่พอปลาแดก
เอาอีกใส่อีกบ่
ใส่ น้ำปลาแดก แซ่บๆ เบ้า เดี๋ยวยายเปิดไฟกัน เนี่ย <laughs> มีการเหลียวเบิ่งเฮาพร้อม ยายกินข้าวกันเด้อหล่ะ ที่หันเด้อ พากันอยู่หันเด้อ อ่ะ เอาแม่ยายคำข้าวให้ เอา เอาบ่จ้า เออ เอาเฮ็ดไหนเอาจ้า เฮ้ย เฮ้ย เออ เอา เอานี่ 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 อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อยากนอนสิ
อยากนอนล่ะ หังบ่นอน เฮ้ย ไปเอาจักคน เอาวะ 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 โอ้ย บ่เอา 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 โอ้ย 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 นั่น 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 เทิงอยากเบิ่งอันนั้น ระวังนะ อย่าทำเลียนแบบกันนะ
ใส่แล้ว ซิมดูบัด ใส่ซอสลูกเล่น
หลายตัวหั่น มาได้ซ้ำ
ซื้อเท่าไหร่
200 200 ก็พอซื้อนั่น ครับ ให้เขาก่อน เอาพิซซ่าให้เขากินนะ มื้อเช้านี่เขากินแน่ เขาก็กินบ่เป็นเนาะ ก็เห็นเขาอยู่ เห็นเด็กน้อยอยู่ ย่างไปย่างมานี่แหละ เอาแบบ เมื่อนี้ผักติ้วอยู่ บ่ได้เอามา ติ้วนาโปงงามงาม เป็นตาแซ่บมาเด้อจ้า
น้ำผมแห้งเลย ว่าให้เราดู
สวัสดีค่ะ มีนาส่งหัวใจให้ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณอ้าย ขอบคุณชยาภา เด็กๆ เลี้ยงง่ายค่ะ เบบีก็กินข้าวอยู่นำกันนี่ละจ้าพี่น้อง แล้วว่ามักออกสื่อ เขาอยู่เบื้องหลัง
หึ ไม่หยังลูก ไม่หยัง
ไม่หยังลูก ไม่หยัง
หัว
ฮะ ถ้าแม่กินข้าวจะมากกว่าแม่ อยากไปลูกโป่งของผม ลูกโป่ง นั่นน่ะลูกโป่ง ย่านใส่ย้ายมา เอาใส่ย้ายเดี๋ยวไป ลูกโป่งมา
มัน อุ้ย คือน่าแต่งงานแต่ว่า
บ่ได้บอกเลย
โอ้โห โอ้โห แบบว่า
เดี๋ยว จับอยากกินปะ แกงเห็ดระโงกปะ แกงเห็ดระโงกปะลูก โอ้โห โอ้โห ขนมไม่ได้ปะ ไดโนเสาร์ไหม เอาไดโนเสาร์ไหม เอาไดโนเสาร์ไหมคะ เอาไหม เอาไดโนเสาร์ไหม หนูจะเอาอะไรเลือกไป ไปเลือกเอา เออ ไปเลือกเอา มา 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 โอ้ ทำทาดอก พิซซ่านี่ แต่บ่กิน น้าอาร์ต น้าอาร์ตสั่งพิซซ่ามาให้หลาน
ไอ้หล่าที่ลูกโป่งอยู่ใส่ ใส่ลูกโป่งนี่หล่าอยู่ใส่ ปู๊ ลูกโป่ง หล่ากินเห็ดระโงกบ่ กินบ่ได้หรอกลูก มันเผ็ด จ้ะ มันเผ็ดลูก มันเผ็ด มียาไทยเอาลูกโป่งมา
เฮ้ย
หลายอันแต่ว่า
จักความบ่ เจ้าว่า
มีหอดสีเขียว
ไป
ไป อู้ เตะเลย เตะเลย
<laughs>
มีหอดสีแดง อุ้ย มีหอดสีแดง
อีหล่า อีหล่าลง อีหล่าลงไปเล่นบ่ อีหล่าลงไปเล่นบ่
สีแดง มีหอดสีแดง
เออ ไป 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 อีหล่าลงไปเล่นไป ลงไปเล่นไป ไป อีหล่าลงมา อีหล่าลงมา เฮ็ดผีหลอกใส่น่ะ เฮ็ดผีหลอกใส่กันน่ะ เห็นไหน
สีแดง มีหอดสีแดง
เออ เฮ็ดผีหลอกกันน่ะ เฮ็ดผีหลอกใส่น่ะ เห็นไหน ไปใส่สีแดงใส่ มาอีหล่าเบิ่งดู
สีแดง มีหอดสีแดง